ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็น ISEKI TM15 นะครับ ตัวนี้ฐานล้อกว้างประมาณ 1 เมตรนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 4 wheel เป็นรถมือ 2 เก่าญี่ปุ่นนะครับ น่ารักน่ารักนะฮะนี่สภาพ สวยๆนะครับ ใช้งานน้อยๆนะฮะใช้งานกี่ชั่วโมงครับ
485
400นะตรงไหน485 ชั่วโมงใช่ฮะ485 ชั่วโมงนะครับ พร้อมโรตารี่นะครับ โรตารี่1เมตร20นะครับ นี่สภาพยางสวยๆนะครับ นี่สภาพสวยงามนะครับ นี่ครับสภาพยางสวยๆนะครับ รุ่นนี้ก็เกียร์จะเป็นเกียร์ถ้ายังไม่รวม slow ก็จะเป็นเกียร์3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ ถ้ารวม low ก็เป็น9เกียร์นะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับ PTO มี3ระดับนะฮะสภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวให้สเก่งรีวิวให้ดูครับร้อนไหมร้อนอ่ะเล็บไปเกียร์3ได้ไงไปเกียร์3เนี่ยมันเร็วนะ ไปเกียร์2ก็พอคันเร่งมันจะเปิดหน่อยนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วจะคล้ายๆกับรถรุ่นบ้านเราครับ รุ่น B อะไรรุ่นเล็กๆนะฮะเนี่ยนี่นะครับสายคันเร่งจะฝืดนิดนึงนะฮะไปเกียร์ว่างก่อนเอาปลดเกียร์ว่างหน่อยว่างแล้วว่างแล้วเอาถือร่มคันเร่งเก่งดึงคันเร่งเอาตีนง้างคันเร่งขึ้นนิดนึงมันฝืดนั่นแหละใส่เกียร์ใส่ปั่น PTO ใส่เกียร์หนึ่งก็พอนั่นแหละนั่นแหละเอาเลยนะครับนี่ครับ PTO ใช้งานได้ปกติดีนะครับปัดเอียงซ้ายเอียงขวาเก่งปัดมาซ้ายขวาเอาขึ้นมานะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกติดีนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะฮะนี่นะครับคันนี้นะครับ เราเปิดราคาไว้ที่ 125,000 บาทนะครับ 125,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ตัวอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร 086-102-6521 นะฮะลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์นะครับนะฮะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ